สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรุงดินหรือการผสมดินก่อน ที่เราจะปลูกพืชผัก สูตรนี้เรียกว่าสูตรเร่งการเจริญเติบโต หรือสูตร ปลูกผักงามท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีการทำ วัตถุดิบที่ใช้มีอะไรกันบ้างมาชมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่น อยากจะแนะนำนะครับที่ สิ่งที่จะช่วยให้ พืชผักของเรา เจริญเติบโต นะปลูกไปแล้วกอใหญ่ต้นใหญ่ ผักงาม สองสิ่งที่ท่านเห็นตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่ผมจะต้องมาเอามาผสมกับดินปลูก นะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้เป็นขี้วัวหมัก นะครับขี้วัวหมัก ด้านนี้เป็น ขี้นกกระทาหมักหรือจะเป็นขี้เป็ดขี้ไก่ ที่ผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ในส่วนที่3ที่ผมจะเติมลงไปตรงนี้ ส่วนที่3นี่ก็จะเป็นแกลบหมักสำหรับดินที่จะใช้นะครับถ้า พี่น้องเราไม่มีดินที่เราได้หมักไว้ นะไม่ได้หมักไว้เรามีดินถุง ก็สามารถใช้ดินถุงได้ ดินถุงที่เราซื้อมา อันนี้ผมก็ จะผสมกับดินถุงนะท่านผู้ชมครับ จะผสมกับดินถุง นะท่านผู้ชมก็ สำหรับดินถุงตรงนี้ ชั่งดูแล้วมีน้ำหนักอยู่7กิโล นะ7กิโล ผมก็เลยเอาขี้วัวหมักมา1กิโล เอาขี้นกกระทาหมักมา1กิโล แล้วก็ใช้แกลบหมักประมาณ1กิโล3อย่างนี้อย่างละ1กิโล ดินถุงที่ซื้อมาตรงนี้ท่านผู้ชมก็ดู นะครับส่วนมากก็จะเป็นแกลบดำ กับมะพร้าวใหญ่มะพร้าว นะก็น่าจะมีสัก2อย่างนี่แหละ มีเปลือกข้าวหรือว่าแกลบ ผสมมานิดหน่อยติดมาประปราย นะติดมาไม่เยอะ เห็นไหมครับ มันร่วนซุย ก็จริงอยู่ แต่ว่าเราจะไปปลูกอะไรเนี่ย สารอาหารมันมีน้อยเพราะนั้นสิ่งที่ผมเติมลงไปวันนี้ เติมไปอยู่3อย่าง พี่น้องเรามีขี้วัวหมักอย่างเดียวก็ใช้ขี้วัวหมัก มีพวก ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้นกกระทาหมักก็ใช้ขี้นกกระทาหรือถ้ามีทั้ง2อย่างก็ใช้ทั้ง2อย่าง แต่ที่ขาดไม่ได้ก็พวกแกลบหมักที่เราเตรียมไว้ นะครับเพื่อให้ดินมันได้ ร่วนซุยนะโปร่งร่วนซุย นะครับมันจะไม่แน่นเกินไปเวลาเรารดน้ำ สำหรับดินหมักสูตรนี้สามารถเอาไปปลูกทั้งได้ทั้งผัก ปลูกได้ทั้งพริกทั้งมะเขือไม้ผลได้หมดครับ จะเป็นพืชล้มลุกพืชยืนต้นเอาไปปลูกได้หมด ถ้าเราปรุงดีๆลักษณะแบบนี้เวลาเราปลูกผัก ในระยะ1 เดือนนี่แทบไม่ต้องไปใช้ ไม่ต้องไปเติมปุ๋ยท่านผู้ชม ในระยะ1 เดือนเนี่ยไม่ต้องไปเติมปุ๋ย แต่หลังจากที่เราปลูกไป1 เดือนแล้ว หลังจากเราปลูกไป1 เดือนแล้วเราก็ควรจะต้องมาเติมปุ๋ยให้มัน นะก็เติมครั้งหนึ่งก็ประมาณ1 กำมือก็เติมปุ๋ยก็เติมพวก ขี้วัวหมัก ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้นกกระทาหมักอะไรพวกนี้ นะถ้าจะใส่ทั้ง2 อย่างก็เอา2 อย่างมารวมกัน รวมแล้วเป็น1 กำมือ นะถ้าใส่ขี้นกกระทาแล้วก็ขี้วัวด้วย ก็เอาทั้ง2 อย่างเนี่ยมารวมกัน เท่ากับ1 กำมือ ถ้าใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็1 กำมือพอนะจะเป็นขี้วัวก็1 กำมือ จะเป็นขี้เป็ดขี้ไก่ขี้นกกระทาที่เราหมักแล้วก็1 กำมือระยะเวลาการใส่หลังจากเราปลูกไป1 เดือนแล้วก็ ทุกๆ15 วัน 15 วันเราก็ใส่ทีหนึ่ง15 เดือนหนึ่งก็ใส่2 ครั้งเดือนหนึ่งก็ใส่2 ครั้ง ถ้าทำลักษณะแบบนี้ พืชผักของเราก็จะงามครับท่านผู้ชม เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราก็เอามาผสม ส่วนผสมต่างๆที่เราใส่ลงไปในกระมังที่ผมทำให้ดูตรงเนี้ย เอามาผสมกันอีกทีหนึ่ง เอามาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน พี่น้องมีจุลินทรีย์ก็เติมได้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์อะไรก็เอามาเติมได้น้ำซาวข้าวก็เติมได้ ใครมีจุลินทรีย์อะไรก็เติม ก็เติมพอประมาณ เนาะเติมพอประมาณ เอาจุลินทรีย์ลดลาดลงไปได้ นะครับใส่พอประมาณก็อย่าใส่เยอะ เพราะว่าตรงนี้เราจะไปปลูกแล้วนะครับผสมเสร็จเราก็จะไปปลูก พืชผักปลูกต้นไม้ของเรา ในระหว่างที่เราปลูกไป นะหลังจาก1 เดือนที่เราปลูกพืชผักไปแล้ว พี่น้องมีจุลินทรีย์ก็ลดได้ทุกๆ7 วัน จะมีสังเคราะห์แสงจะมีอะไรก็ผสมน้ำลดราดได้ ทุกๆ7 วัน การผสมพวกจุลินทรีย์ก็1 แก้ว200 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ก็ใส่บัวใส่อะไรไปลดราดมันเหลือก็ไปลดราดอย่างอื่น ถ้าเป็นน้ำซาวข้าวธรรมดา น้ำซาวข้าวเพียวๆเราไม่ได้หมักจุลินทรีย์อะไรสักอย่าง นะเราล้างข้าวเรา แช่ข้าวเราล้างข้าว นะเรามีน้ำซาวข้าวอยู่สามารถลดราดได้ทุกวัน นะลดราดแทนน้ำเลย นะครับเอาไปลดแทนน้ำที่เราจะลองรดน้ำทุกวันอยู่แล้วล่ะ นะช่วงเช้าๆก็เอาไปลด นะน้ำซาวข้าวก็ลดได้ทุกวันนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นกลุ่มพวกจุลินทรีย์ต่างๆนี่ก็สัก7 วันครั้งหนึ่ง ก็7 วันลดที7 วันลดทีถ้าเป็นพวกกลุ่มจุลินทรีย์ต่างๆเนาะถ้าเป็นน้ำซาวข้าวธรรมดาเนี่ยก็ลดได้ทุกวันนะท่านผู้ชม นะครับเพราะมันยังไม่ได้ผ่านกระบวนการหมักอะไรก็ลดได้ทุกวัน อันนี้ก็ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถจะเอาไปปลูก พืชผัก ไม้ผลไม้ยืนต้น ปลูกพืชอะไรก็ได้หมดนะครับปลูกพืชอะไรก็ได้หมด นะปลูกต้นไม้ใหญ่ๆก็เอาไปรองก้นหลุมได้นะครับเอาไปรองก้นหลุมได้ เอาไปดินปลูกได้นะครับปลูกได้ทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆที่มาแนะนำพี่น้องเรา นะครับเผื่ออยากจะ ปรุงดิน นะครับแบบสูตรง่ายๆ เอาไว้ปลูกพืชผักในบ้าน ในท้ายคลิปก็จะมีให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ในสิ่งที่ผมปลูกไป ก่อนหน้านั้นในเรื่องของการเตรียมดินในเรื่องของการใส่ปุ๋ย นะไม่ว่าจะเป็นพวกกระหล่ำดอก ผักกาด เนาะบรอกโคลี กระหล่ำปลีพริกอะไรพวกนี้ ที่ปลูกไว้ในบ้านนะครับก็จะให้ท่านผู้ชมดูท้ายคลิปว่ามันงามขนาดไหนต้นใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ชม นะพร้อมที่จะรอเก็บเกี่ยว ผลผลิตบางส่วนก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปบ้างแล้วอ้าวคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ท่านผู้ชม วันนี้มาแนะนำในเรื่องของการปรุงดิน นะปรุงดินสูตรปลูกพืชผักงาม หรือพูดง่ายๆสูตรเทอร์โบนะสูตรเทอร์โบ ก็ไปลองทำกันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ